เร่งระบายน้ำนะฮะท่านผู้ชมนี่เจ้าหน้าที่กำลังเร่งระบายน้ำออกเลยใช้เครื่องสูบน้ำนะฮะ นี่ข้างหน้ามีรถชนกันนะฮะท่านผู้ชมข้างหน้ามีรถชนกัน ก็ดิลินให้เขาไปก่อนพี่นรินทร์ สวัสดีครับท่านผู้ชมก็ ดูจากข่าวแล้วหลายๆคนโพสต์ลงโซเชียลใน Facebook ผมก็มาดูว่าเดี๋ยวจะพามาถ่ายคลิปว่าน้ำท่วมบุรีรัมย์ขาเข้ายังไง ก็คืออยู่ บุรีรัมย์นะฮะตอนนี้อยู่บุรีรัมย์ ตอนนี้ผมกำลังออกจากบุรีรัมย์คือฝั่งนู้นคือบุรีรัมย์นะท่านผู้ชมนะคือบุรีรัมย์ จริงๆมันท่วมอยู่ตรงหน้า แมคโครนะฮะหน้าห้างแมคโครหรือหน้าบริษัทรถ มาสด้านะฮะ มาดูนะครับว่ามันท่วมยังไงนี่ข้างหน้าเจ้าหน้าที่กำลัง โบกรถอยู่ด้านหน้านี่ฮะ ก็คืออยู่บนทางหลวงหมายเลข218นะฮะ ทางหลวงหมายเลข218บุรีรัมย์นางรองนะฮะมันจะน้ำจะท่วมขา เข้านะฮะขาเข้าถ้าออกจากนางรองมานะ จะท่วมขาเข้าก่อนถึงตัวจังหวัดบุรีรัมย์หรือว่าท่วมช่วง หน้าห้างแมคโครนะฮะเดี๋ยวไปดูด้วยกันว่าอยู่จุดไหน คือตอนนี้เจ้าหน้าที่โบกรถให้มาวิ่งเลนเดียวกันกับ นี่เลนที่ผมเนี่ย วิ่งอยู่นะฮะเพราะว่าฝั่งนู้นฮะฝั่งที่สวนมานะท่านผู้ชมคือเลนที่น้ำท่วม อยู่บนทางหลวงหมายเลข318นะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูด้านเลนสวนมานะฮะว่าเป็นยังไง ว่าท่วมมากขนาดไหนก็บันทึกคลิปตอนนี้ เวลา 15:30 น.นะฮะวันที่18เดือนตุลาคมปี 2564นะท่านผู้ชม เจ้าหน้าที่กำลังโบกทางอยู่นะฮะโบกรถอยู่นะฮะ ข้างหน้าเกิดอะไรขึ้นรถชนกันเหรอ น่าจะรถชนกันนะครับเดี๋ยวเราออกซ้ายนะฮะ นี่เดี๋ยวเราจะออกซ้ายนะฮะ นี่ข้างหน้ามีรถชนกันนะฮะท่านผู้ชมข้างหน้ามีรถชนกัน ก็ ดิลินให้เขาไปก่อนพี่นรินทร์ รถชนท้ายกันนะครับไม่มีใครเจ็บนะครับไม่มีใครเป็นไรนะฮะตอนนี้ จะชนกันอีกหรือเปล่า <laughs> จะชนกันอีกหรือเปล่ามาดูนะฮะ รู้สึกว่าน้ำจะลดระดับลงมาแล้วนะครับจากก่อนหน้านี้น้ำจะท่วมขึ้นมาถึงบริเวณนี้นะฮะแล้วตอนนี้ลดระดับลงมาแล้ว นะ ดูด้านขวามือนะครับเป็นเลนสวนนะท่านผู้ชม ซึ่งน้ำท่วมถนนก็ไม่ได้ท่วมถึงขนาดท่วมเยอะนะครับดูมีชาวบ้านเดินอยู่ก็ยังประมาณ ครึ่งแข้งไม่ถึงครึ่งขาหรอกครับ นะฮะ กำลังวิทน้ำเลยนะท่านผู้ชมดูครับ กำลังวิทน้ำเลย จุดหนักๆเลยก็คือตรง บริษัท ศูนย์นะฮะศูนย์รถมาสด้านะฮะมาสด้าบุรีรัมย์นะฮะ ที่เห็นหนักๆเลยนะฮะนี่ฮะ ด้านขวามือนะฮะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังเร่งช่วยระบายน้ำช่วยกันอยู่ แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีเครื่องสูบน้ำใหญ่อยู่ช่วงกม.ที่4ของทางหลวงหมายเลข8เข้าในเมืองมาจาก นะฮะถนนสายนี้เลยนี่กำลังเร่งระบายน้ำนะฮะท่านผู้ชมนี่เจ้าหน้าที่กำลังเร่งระบายน้ำออกเลยใช้เครื่องสูบน้ำนะฮะ นี่ฮะ ก็ เนี่ยฝั่งนี้ก็ยัง อยู่น้ำยังสูงอยู่นะฮะ แต่ก็ไม่เป็นผลอะไรมากมาย คาดว่าเดี๋ยวก็คงลดระดับลงหมดนะฮะท่านผู้ชม นะฮะ ส่วน สัญจรไม่ได้แต่ เจ้าหน้าที่ กำลัง วิ่ง ทางเลนเดียวกันกับที่ ผมวิ่งอยู่นะตอนนี้ เนี่ย ครับ ใครที่กำลังเดินทางเข้ามาในเมืองบุรีรัมย์ก็มาได้นะฮะมาได้รถเล็กรถใหญ่มาได้หมดเลย เพียงแต่จะติดขัดเล็กน้อยเนื่องจากเจ้าหน้าที่ระบายรถให้วิ่งเลนเนี่ยเลนเดียวเลนร่วมกันกับเลนที่ผมวิ่งอยู่นี่นะตอนนี้นะฮะ เจ้าหน้าที่กำลังระบายรถอยู่นะฮะ นี่ฮะ ใครที่มาก็ มาได้นะครับมาได้จากที่ดูข่าวนะน้ำท่วมในเมืองบุรีรัมย์นะก็ประมาณนี้ท่านผู้ชม นะฝากประชาสัมพันธ์นะครับสวัสดีครับ